สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็ได้ฤกษ์ยาม <laughs> หลังจากถอดสายทิ้งไว้ 3-4 วัน ปกติเป็นคนขี้เกียจไง เพราะว่าเปลี่ยนสายทีใช้เวลานานมาก เป็นชั่วโมง บางทีก็2 ชั่วโมง <laughs> ถ้าพอถอดสายออกมาแล้วมันก็เป็นนู่นเป็นนี่ นี่ในรอบน่าจะ2 ปี ถ้าจำไม่ผิดนะ สายเนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยน ผมใช้ยี่ห้อเนี่ย ปกติก็ใช้หลายยี่ห้อแหละก็ลองดูไปเรื่อย ไม่ได้เขียน D'Addario ไม่รู้อ่านถูกเปล่า เวลาไปซื้อนะไอ้คนขายมันก็พูดเร็วๆเราก็ไม่รู้แดดมันอะไรวะ Dario อ๋อพอมาอ่านเป็นสายเบอร์9เบอร์เล็กสุดคือเบอร์9เบอร์ใหญ่สุดคือเบอร์46มันจะมี50 52หรือไงนี่แหละผมว่าอยากจะลองดูอยู่ ถามคนขายว่ามันทำไมมันเบอร์มัน เบอร์อ๋อเบอร์ใหญ่มันเอาไว้เล่นกับเพลงพวกเมนทัลพวกอะไรแบบเสียงย่านเสียงมันต่ำๆมา เสียงเวลาใส่ตู้ใหญ่ๆแล้วมันต่อ ยาวเสียง คือมันต่ำแล้วมันฟังแล้วมันแบบ ยังไงไม่รู้อะ <laughs> ถ้าชอบอะ เนี่ยแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่มี2สาย อ๋อ มันทำไว้มันแยกให้นี่2สาย 2สายล่าง 2สายกลาง 2สายบน แล้วก็ตรงหัวมันเนี่ยจะสีไม่เหมือนกัน ในรอบ 2 ปีนิดๆ เปลี่ยนทีโอ้โห ใช้คุ้มเลย ไม่ใช่ว่ามันใช้ได้ถึง2ปีนะมันขาดนะ แล้วผมก็มาต่อ เอา ต่อจนแบบว่าเมื่อ 3-4 วันเนี่ย ผมแกะออกมาดูไอ้สายที่จะเปลี่ยนอะเละหมดอะ จนแบบว่ามันไม่ไหวแล้วอะ ถ้าเป็นยางรถยนต์หรืออะไรเนี่ยคงแบบเติมลมไม่อยู่แล้ว <laughs> ประเภทนั้นน่ะ เล่นจนแบบเสียงมันเพี้ยนนะทีนี้มันมีปัญหาตรงเนี้ยตรง มันเล่นมานานไอ้พวกเนี่ยมันสึกหมดแล้ว ขั้นมันเนี่ย กดลงไปแล้วปุ๊บมันก็จะไปทับ บางทีกดแถวเนี่ยมันก็จะมาทับตรงนี้เสียงมันดังเป้งแป้งเหมือนกับโดนอะไรสักอย่าง ผมก็เลยว่าจะแก้ปัญหาผมตัดไอ้เนี่ยเล็กๆมาผมจะมาเสียบตรงเนี้ย บางเฉียบแล้วไม่รู้จะ เนี่ยแล้วก็เอาค่อยเอาตัวนี้ทับเข้าไป อันนี้ทำตามวิธีของผมเองนะผมไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิดนะ <laughs> ไม่ ใครจะลองก็ไม่รู้ว่ามัน ผมคิดเอาเองของผม คือไม่อยากไปซื้อตัวนี้ใหม่ไง แล้วก็ยัง มันไม่มีช่างด้วยผมก็ แก้ปัญหา ถ้าจะเปลี่ยนพวกนี้คือน่าจะเป็นเรื่องใหญ่คงไม่คุ้มซื้อตัวใหม่แล้วดีเพราะกีตาร์เดี๋ยวนี้ไม่แพงใช่ไหม 4-5 พันนี่ก็นั่นแล้ว กีตาร์ เสกโลโซคาราบาวอะไรเงี้ย ไม่แพงเท่าไหร่ เสียงน่าจะโอเค เพราะว่าถ้าเขาทำไม่ดีมันก็เสียชื่อวงเขา น่าจะเล่นได้ นี่ก็ไปหมดแล้วเนี่ยเพราะว่ามัน เนี่ยขึ้นสนิม เราเล่นอย่างเดียวไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขา บำรุงรักษากันยังไง เนี่ยเขาจะใส่ทับลงไปแบบนี้ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าจะสูงเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะลองดู <laughs> Epiphone ซื้อนานแล้วตัวนี้หลังแถวหลังกระทรวง ที่ย่านที่เขาไปซื้อกันนั่นแหละที่กรุงเทพ 8,500 จำราคาไม่ผิด น่าจะเป็นของจีนนะมันไม่น่าจะเป็นของแท้หรอกของ คือของเลียนแบบอะ แต่ว่ามันอาจจะเลียนแบบไม่ได้ไม่เนียนมาก เนี่ยดูพวกนี้ เพราะว่ามัน คือทำให้มันทรงมันเหมือนเฉยๆไงแต่ว่ามันไม่เหมือนของจริงของแท้ ของเทียม มันจะมีของก๊อปที่ว่าทำแบบเนียนมากก็มี ถ้าแบบนั้นเนี่ยดี อันนั้นน่าจะ10,000 กว่าบาท จริงๆ Epiphone มันก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกมั้ง ถ้ารุ่นของสแลชมันผมดูแล้วโหอยากได้มากเลย30,000 กว่าบาท นี่มันหนักนะ <laughs> ทำเลียนแบบทั้งน้ำหนักทั้งอะไรได้หมดเลย <laughs> ของ Gibson อะไรเนี่ยมันจะหนักมาก ได้เวลาเปลี่ยน เดี๋ยวจะลองเสียงใหม่ให้ดูนะครับ <laughs> ว่ามันจะแตกต่างกันกับของเก่าไหม ซึ่งผมดูแล้วมันน่าจะหมดราคาแล้วของเก่า เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วจะหาเพลง ที่มันใช้กีตาร์ไฟฟ้าเล่นนี่แหละ ลองดูนะครับ ขอบคุณมากครับ